Easy and Simple English กลับมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมีบทเรียนที่น่าสนใจอีกอันนึงมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะครับผม นี่บทเรียนในวันนี้เนี่ยเป็นบทเรียนที่ง่ายพอสมควรเลย แต่เป็นขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนต้องอย่ามองข้ามนะครับผม เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พอสมควรอีกเรื่องหนึ่งในภาษาอังกฤษเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพูดถึง คำนามกันครับ คำนามคืออะไร คำนามคือคำที่ใช้เรียกแทน คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ความคิด หรือสิ่งที่พอมันแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยแปลว่าการหรือแปลว่าความต่างๆ นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือสิ่งเหล่านี้ถือเป็นคำนามนั่นเองครับผม ตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่น boy แปลว่าเด็กใช่ไหมครับผมเป็นคำนามนั่นเองเป็นคน glass เป็นแก้วนะฮะเป็นสิ่งของเป็นคำนาม dog สุนัขเนี่ยเป็นคำนาม hospital โรงพยาบาลเป็นสถานที่ถือเป็นคำนาม love เป็นความรักใช่ไหมครับ แปลว่าความถือเป็นคำนามได้ด้วยนะครับ แล้วก็ mobile phone นะครับ โทรศัพท์มือถือ ก็ถือเป็นคำนามนั่นเองครับผม ตอนนี้คำนามที่เราดูเนี่ยมันสามารถแบ่งออกได้อีกนะครับผม ตอนนี้มาดูกันว่าเราจะแบ่งมันเป็นอะไร วันนี้เนี่ยเราจะแบ่งมันแบบนี้ก่อนครับผม เป็น common noun กับ proper noun เดี๋ยวข้างล่างนะครับผมจะมี list ของคำศัพท์มาให้นะครับผม แล้วให้เราลองแบ่งกันดูซิว่าไอ้เจ้า คำศัพท์ที่ผมให้มาเนี่ยมันเป็น common หรือมันเป็น proper กันแน่ แต่ท่านี้ผมยังไม่แปลให้ฟังนะ ว่า common คืออะไร proper คืออะไร ลองทำความเข้าใจกับตัวอย่างของผมดู เผื่อเราจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองเลย โอเคไหมครับ มาลองดูกัน คำแรกนะครับคือคำว่า lion คำที่สอง easy and simple English คำที่สาม table คำที่สี่ Toyota คำที่ห้า woman คำที่หก child คำที่เจ็ด city คำที่แปด zoo คำที่เก้าสมชาย คำที่10 Pepsi 11 John อ่ะ ตอนนี้เราจะมาลองแบ่งกัน เดี๋ยวผมจะช่วยทำในหน้านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหน้าต่อไปเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองทำกันดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาเส้นมาให้ก่อน โอเค เส้นมาละ มาลองแบ่งกัน common noun นะครับผม ผมจะเอา lion ไปใส่ไว้ในนั้นครับ ส่วน easy and simple English นะ ผมจะไปใส่ไว้ใน proper noun table ผมจะใส่ไว้ใน common noun Toyota ผมจะใส่ไว้ใน proper noun woman ผมจะใส่ไว้ใน common noun child ก็ใส่ไว้ใน common noun city ก็ common noun zoo ก็ common noun สมชาย proper noun Pepsi proper noun John proper noun อ่ะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เข้าใจแล้วนะครับว่าผมแบ่งยังไงอยู่นะ ลองเลื่อนไปทำหน้าต่อไปกับพร้อมๆกับผมเลยก็คือเล่นวิดีโอไปเรื่อยๆได้ ส่วนคนที่ยังสับสนคนที่ยังดูไม่ออกยังไม่เข้าใจเนี่ย ลองหยุดวิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองศึกษามันดูอีกสักรอบหนึ่งว่า ผมเอาคำนามแต่ละอันไปใส่ไว้ในแต่ละช่องเพราะว่าอะไรโอเคไหมเผื่อจะทำให้เราเข้าใจได้เนาะอ่ะเราไปดูหน้าต่อไปกันครับ หน้าต่อไปของเรานะ ก็เหมือนเดิมเลยครับ common กับ proper เหมือนเดิม แล้วก็มี list คำศัพท์เหมือนเดิม แต่คนละคำกันละคำแรกนะ mother คำต่อไป Nissan คำต่อไป pen ต่อไป Tom ต่อไป man ต่อไป children ต่อไป chair ต่อไป computer ต่อไป Max ต่อไป England ต่อไป John อ่ะ ใส่เส้นเหมือนเดิมเลยแต่นี่เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะคำแรกนะครับ เอาไว้ไว้ไหนดี คำแรกไป mother ไป common noun ครับผม อ่ะสำหรับคนที่ถูกก็เก่งมากนะครับ <laughs> คนที่ไม่ถูกก็ลองใหม่เนาะ Nissan นะครับผมไปใส่ไว้ใน proper noun ครับผม pen common noun พูดตามไปด้วยเลยก็ได้นะครับ จะได้คุ้นชินกับชื่อของพวกมันนะครับ ต่อไป Tom proper noun man common noun children common noun chair common noun computer common noun Max proper noun England proper noun John proper noun อ่ะทีนี้มาลองสรุปกันครับว่า common กับ proper มันคืออะไรกันแน่คำนามเนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆนะครับ ก็คือ 1 common noun 2 ก็คือ proper noun นั่นเอง common noun คือคำนามทั่วๆไปที่เป็นการกล่าวถึงสิ่งของคนสัตว์ทั่วๆไปนั่นเองครับ ที่ไม่ได้เป็นชื่อเฉพาะของสิ่งสิ่งนั้น กลับกัน proper noun คือคำนามเฉพาะนั่นเองครับผม เป็นการพูดถึงคำนามเหมือนกัน แต่พูดชื่อของสิ่งสิ่งนั้นแทน ตัวอย่างเช่น ผมมีแมวหนึ่งตัวใช่ไหมครับผมแมวเนี่ย cat ใช่ไหมครับ ถือเป็น common noun แต่ถ้าผมพูดถึงแมวที่ชื่อว่า Tom ถ้าผมเรียกว่า Tom ปุ๊บ อันนี้จะกลายเป็น proper noun ทันที โอเคไหมครับอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างเช่น hospital แปลว่าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ถ้าผมพูดว่า hospital อันนี้จะเป็น common noun แต่ถ้าผมพูดว่าพญาไท hospital จะกลายเป็น proper noun ทันที เพราะว่าผมมีชื่อให้มาละ เป็นชื่อเฉพาะนั่นเองครับผม โอเคไหมครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง common noun แล้วก็ proper noun เนาะ ตอนนี้ common noun เนี่ยก็ยังแบ่งออกอีก 2 แบบได้เหมือนกันครับผม มันแบ่งเป็น countable noun กับ uncountable noun โอเคไหมใช้วิธีเดิมเลยดีกว่าเนาะเรียนรู้จากสิ่งนี้สำหรับคนที่เก่งอังกฤษหน่อยก็อาจจะแปลได้แล้วว่ามันคืออะไร แต่คนที่ยังไม่รู้ก็ลองศึกษาเหมือนเดิมเลยเนาะเหมือนเดิมเลย มีเส้นมีกรอบเหมือนเดิมอ่ะมาลองดูกันคำแรกนะครับ bag sand music pen smoke bottle air sugar book watch house money ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ เอาไปใส่ไว้ในแต่ละฝั่งที่เราต้องการเลย ที่เราคิดว่ามันถูก โอเคไหมอันแรกเดี๋ยวทำพร้อมกัน อันที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ ลองช่วยๆกันทำดู โอเคหนึ่งนะครับ bag เอาไปใส่ไว้ใน countable ครับผม ต่อไป sand เอาไปใส่ไว้ใน uncountable music ใส่ uncountable pen countable smoke uncountable bottle countable air uncountable sugar uncountable book countable watch countable house countable money uncountable อ่ะ ประมาณนี้เนาะเหมือนเดิมเลยนะครับ คนที่เข้าใจแล้วว่าผมแบ่งยังไงก็เล่นวิดีโอต่อไป คนที่ยังไม่เข้าใจลองหยุดวิดีโอสักแป๊บหนึ่งศึกษาว่าผมแบ่งยังไงอยู่ ลองคิดหาวิธีของตัวเองก็ได้ครับว่าสิ่งที่ผมแบ่งเนี่ยผมแบ่งยังไงโอเคไหมแล้วเราค่อยไปลองดูในหน้าถัดไปเป็นการทดสอบว่าเราคิดถูกหรือเปล่า หรือสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันถูกหรือไม่นั่นเองครับอ่ะต่อไปนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ countable uncountable เหมือนเดิม มีเส้นมีกรอบเหมือนเดิม อ่ะ table salt coffee pencil rice glass flour honey shirt pig man แล้วก็ juice อ่ะคำเหล่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แบ่งกันดูซิถูกไม่ถูก อ่ะ ลองดูครับ table ไปไหนดี countable หรือ uncountable ดี ลองดู ลองดู อ่ะ table ไป countable ครับผม เก่งมาก salt ละ salt แปลว่าเกลือเนาะ salt ไป uncountable ครับผม coffee coffee ไป uncountable พูดตามไปด้วยนะครับ จะได้คุ้นชินกับชื่อเนาะ pencil ไป countable rice rice ไป uncountable glass glass ไป countable flour ไป Uncountable honey ก็ไป uncountable shirt ไป countable pig ไป countable man ไป countable แล้วก็ juice อันสุดท้ายไป uncountable นั่นเอง อ่ะ สรุปนะครับผม countable กับ uncountable คืออะไร countable noun คือคำนามที่มันสามารถนับได้นั่นเองครับ นามนับได้ uncountable ก็คือคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนั่นเนี่ยนะฮะ คำนามนับได้เราอาจจะพอเดาออกครับว่าไอ้ไหนมันนับได้ แต่คำนามนับไม่ได้เนี่ยบางครั้งมันจะสับสนเล็กน้อย เนื่องจากว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นได้ทั้งนามนับได้แล้วก็นับไม่ได้ด้วย ก็ต้องศึกษาดูดีๆนิดนึงเนาะว่าอะไรเป็นอะไร ส่วนคำนามนับไม่ได้เนี่ยก็อาจจะแบ่งออกเป็นหัวข้อได้บ้างนะครับ อย่างเช่น อะไรก็ตามที่มันเป็นผง หรือมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผมเราจะจัดเป็นนามนับไม่ได้ อย่างเช่น salt อย่างเงี้ยครับที่แปลว่าเกลือ เนื่องจากเห็นไหมมันเล็กมากเลยใช่ไหมมันคงจะแปลกนะครับ ถ้ามีคนทำอาหารแล้วบอกว่าเนี่ยผมใส่เกลือลงไป 1,200 เม็ดน่ะในอาหารจานเนี้ยมันคงจะแปลกมาก <laughs> เพราะฉะนั้นมันถือเป็นนามนับไม่ได้นั่นเอง ต่อไปเช่นผงหรือเม็ดเล็กๆก็อาจจะเป็น flour อย่างเงี้ยที่แปลว่าแป้งใช่ไหมครับผมมันก็นับไม่ได้เหมือนกัน อันต่อไปที่อยู่ในรูปของพวกของเหลวนะครับผมอย่างเช่น coffee ใช่ไหมครับ เป็นกาแฟอย่างเงี้ยมันร้อนใช่ไหมครับมันไม่มีรูปร่างที่แน่นอนมันเป็นน้ำชนิดหนึ่งใช่ไหมก็ถือเป็นนามนับไม่ได้ honey ที่แปลว่าน้ำผึ้งเนี่ยก็ถือเป็นนามนับไม่ได้ juice น้ำผลไม้เห็นไหมเป็นของเหลวนับไม่ได้อ่ะอันต่อไปนะครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ในรูปของก๊าซนะครับผม อย่างเช่นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างนั่นเองครับพูดง่ายๆอย่างเช่น air ที่แปลว่าอากาศ smoke ที่แปลว่าควันหรือ fog ที่แปลว่าหมอกอะไรพวกนี้ครับก็นับไม่ได้เหมือนกัน อันต่อไปนามนับไม่ได้ก็พูดถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตนก็นับไม่ได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น music เงี้ยที่แปลว่าดนตรีอย่างเงี้ยครับ เรารู้ว่ามันมีอยู่แต่เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ มันก็จับต้องไม่ได้ มันก็เลยถือเป็นนามนับไม่ได้ love ความรัก happiness ความสุขอย่างเงี้ยครับ เป็นความก็เป็นคำนามใช่ไหมแต่จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น ไม่มีตัวตน แต่รู้ว่ามีอยู่จริง <laughs> ก็ถือเป็นนามนับไม่ได้เหมือนกันรวมไปถึงสิ่งจับต้องไม่ได้อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น information นะครับที่แปลว่าข้อมูลอย่างเงี้ยครับ advice ที่แปลว่าคำแนะนำอย่างเงี้ยครับก็ถือเป็นนามนับไม่ได้เหมือนกันอ่ะตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าบางสิ่งบางอย่างมันเป็นได้ทั้งนามนับไม่ได้ บางอย่างก็นับได้ใช่ไหมครับผมต้องศึกษาดูนิดนึง วิธีที่ง่ายที่สุดก็อาจจะเปิด dictionary ดู นั่นเองนะครับว่าสิ่งที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยมันนับได้หรือนับไม่ได้ เนื่องจากว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่เอาไปใช้ในการเรียงประโยคหรือเขียนในประโยคเวลาที่เราพูด เอาไปใส่ article a an หรือว่าไม่ต้องใส่ต้องเติม s ไม่เติม s อะไรพวกนี้ครับ พื้นฐานทุกอย่างเริ่มจากสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเข้าใจตรงนี้ว่าอะไรนับได้อะไรนับไม่ได้ อะไรที่เป็นชื่อเฉพาะอะไรที่เป็นทั่ว ๆ ไป มันก็จะทำให้ง่ายมากขึ้นครับในการที่เราจะนำไปต่อยอดในบทเรียนอื่น ๆ ของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ESE ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนกับ ความรู้ของคำว่าคำนามนั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าใจนั้นถูกหรือผิด หรือว่าคำนามที่เรากำลังพูดถึงนั้นนับได้นับไม่ได้ หรือเป็นได้ทั้งสองแบบ ลองเขียนใส่ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะมาตอบคำถามให้ หรืออาจจะมีวิดีโอที่เราอยากจะได้รับเป็นพิเศษอย่างเช่น ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยนะฮะ เขียนลงไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยว ESE จะจัดให้นะครับผม โอเคไหมฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ